กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องวันนี้เป็นบาร์บีคิวเนาะบาร์บีคิวมีไก่ ไก่หมูเนื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องผสมกันอันนี้เป็นไก่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อครับเนาะอุ้ยไม้ใหญ่ๆปิ้งย่างเองพ่อแม่พี่น้องสดๆร้อนๆเมื่อกี้เนาะอู้ถึงว่า เป็นบางไม้กับไฟแห้งลำพ่อแม่พี่น้องเนาะ อาจจะไม่ไหม้หน่อย ครับมาครับน้ำจิ้มซีฟู้ดพ่อแม่พี่น้องลุยกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้เขาอยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อู้ถึงว่าพ่อแม่พี่น้อง รสชาติฉ่ำเผ็ด อืม อืม ไม่ใหญ่ๆติดใหญ่ๆอีเต็มปากเต็มคำนี่พ่อแม่พี่น้อง ในป่ามีตึงเสียงนกฮ้องมีตึงเสียงจิ้งหรีด อืม ไก่เปื่อยเคี้ยวง่ายขนาดแต่จิ้นนี่รู้สึกว่าจะ เหนียวน้อยประมาณนั้น แต่หมูนี่หนุ่มเปื่อย อืม บ่ได้กินเหมือนกับล้ำอาลาปอแม่พี่น้อง ถ้าบาลาซีฟู้ดเลยออกไปตั้งหวานปอแม่พี่น้อง หวานผักหวาน พริกหยวก หอมน้ำซอสบาร์บีคิว อืม อืม หนูประมาณไม่ต้อง ไปครอบครัวเล่นละ มันแบบ ถ้าบาลาซีฟู้ดหอมซอสบาร์บีคิว หวานผักหวานอย่างที่เสียบเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง อืม ฟ้าฮ้องแต่ไกล อืม เหลือเครื่องปอแม่พี่น้องเสียง แล่นไปต้นน้ำ อู้ เร็วขนาด เมื่อกี้อยู่ทัดเพบ ก็กำปุ่งไปปุ่นละ อ่าไปก่อน หมอม บ่ป้ากับมาสองวันหมดละวันนั้นสองวัน
ตานิด ตานิดปีกอแป้ ตานิด
โอ้โดนยงจุ่มตีป่ะแม่พี่น้อง โคบใบหู อืม
เอาใจไม้เนี่ยหยังมั้งน่ะ
อ๋อหลัง
ไปดิเฮา
อืม กินข้าวให้ไหม
เอาเลยเจ้า ไปเฮา
<laughs> ที่แม่มาจำป่า ยุงชอบมาคะครบเจ้าที่หูนี่ประมาณไปหน่อย กิจกรรมคนแก่ผมไหมพี่น้อง ยามแล้วการแล้วงานกับ ซอเฮ็ดซอหยังจอมปงจอมป่าเนาะผมไปพี่น้องหาหน่อไม้มาต้ม อืม เดี๋ยว นึกว่าฝนจะตก ได้กันนะกอยแม่ โอ้ เนี่ยป่าสลิดไอ้แม่
ป๋า
สตูป
ป๋าจ้างยำ
ป่าจ้างยำ
เจ้า มันเรามาแล้วเนี่ย
บ้านต้อมห้องป่าสตูปอ่ะ
กะ
ครับป่าจ้างยำ ได้นักหน่อยนี่ โอ้
มามาเพ่เหรอ
สองตายายป่ะแม่พี่น้อง
ไปเฮา มาหาภาษาเพ่น่ะ จ้ายังไปหาอยู่น่ะ
ป่าธรรมชาติ แกงกับมั้ง ปิ้งกับมั้ง มาจอมป่ากันสองตายาย
ฮะ คนที่ไหนปลาปลาบงปลาอย่างไฟหนามไอ้จอมเด็ดน้ำเด็ดก็ห้องได้นี่มันได้ยินนะ ได้นี่ได้นี่ห้องไม่ได้ยิน อะไรจอมเบ็ดแต่ว่าเนี่ยกูบอกถึงป้าหนึ่งพวกไอ้แมงงูจอมไผ่พวกจอมแบบนี้
อืม
มันให้หัวแก่ ไปกันเรื่อยๆ ว่าให้พอเหรอ ฮะ โอ้โหแกแกมาเอาคนแกค่ะ ก็จนมัน
เอาละปอแม่พี่น้องเนาะ ยุงครบหูก็ครบปอแม่พี่น้องแดด แดดเมื่อกี้บ่มีเนาะส่องมาอู้ แล้วเป็นอย่างบ่ฮู้เนาะปอแม่พี่น้องยุงเนี่ยชอบมาคบหู อีแม่ก็ ตายายเนาะปอแม่พี่น้องเปิ้นก็มาจอมโอ้ปอแม่พี่น้องเนาะก็คบกันนะหมอหมอแม่มเนาะก็ปออุ้ยกับแม่อุ้ยเนาะ <laughs> ก็คุยกันอยู่เนาะปอแม่พี่น้องว่าได้กันเตาแดก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยเวลาจะปีกก็ต้องปีกพร้อมกันเนาะปอแม่พี่น้อง เพราะว่าต่างคนกับต่างเท่าเนาะปอแม่พี่น้องกลัวตกตะพังตกตะลิงตกอะไรอย่างไปก็มีความเป็นห่วงกัน เวลาจะปีกบ้านปีกอย่างก็ก็ก็โจนกับปีกบ้านพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่เมื่อกี้ปออุ้ยก็ฮู้พ่อแม่พี่น้องถ้าจะเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบได้หกสิบแก่แก่เจ็ดสิบได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ก็จอมป่าจอมหยังได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ บ้านต้องอยู่ใกล้ป่าใกล้เขาพ่อแม่พี่น้องกิจกรรมยามว่างแล้วการแล้วงานแล้วไร่แล้วนาแล้วสวนแล้วไร่ก็จะมาหาหน่อไม้เก็บเห็ดจอมป่าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อจะไปประกอบอาหารตอนบะแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้เซฟประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องซอกเห็ดซอกหน่อไม้ตำน้ำพงน้ำพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่กันได้สบายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้ป่าใกล้เขาดูต่างไปเก็บเอ่อ ผักกูดป่าเอ้ยอะหยังเอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอามากินกันก็ลำเหมาะขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นเอ่อเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแต้ๆเนาะของชาวเหนือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนหม่อมแม่มก็ตึงว่ามันขยายเห็นเข้าเริ่มจะคบกันเริ่มจะงอแงกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องปะกันคลิปหน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม